ครับ ครับ นะครับก็ของผมก็เป็นครีมซองคู่หูดูโอครับผม
เนาะเป็นสีพาสเทลพาสเทลเนาะ
ใช่พาสเทล
เขาไปดูอะไรของเขามาแล้วบ้าง
อะไรนะฮะ
เขาไปดูอะไรของเขามาแล้วบ้างใน shop เลยของเขา
ผมดูบ่อยมากแต่ว่าของผมมาใช้ของผมเองใช้อยู่แล้วฮะอันนี้ใช้
เออ ของเราเป็นผลิตภัณฑ์อะไรครับ
ของผมเป็นครีมซองครับเป็นครีมซองคู่หูดูโอครับก็จะมีหลายสูตรเลย
ครีมซอง ทีนี้
ก็จะเป็นครีมที่ มันมีสองอันสองเป็น
เออ
two in one นะก็จะมีทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนฮะ
เออเออ ช่วยอะไรช่วยอะไร
ช่วยเยอะมากเลยมี คือทุกปัญหาของผิวบอกได้ว่าทุกปัญหาของผิวนะไม่ว่าจะเป็นจุดด่างดำฝ้าหรือว่า
เออ เออ
ผิวเนียนใสฉ่ำ glow อะไรทุกอย่างมีหมดฮะกันแดดด้วย
เหมาะทั้งผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดนะ
ใช้ได้หมดเลยครับผมใช้จริงๆอันนี้การันตีฮะ
สูงกว่าที่หน้าได้เลยว่าหน้าเนียนมาก
<laughs> ครับ
ผมเอาฝากหน่อยหนึ่งของเรา
ครับฝากนะครับก็สำหรับใครนะฮะ ที่อยากได้คู่หูมาดูแลผิวหน้านะครับผมก็แนะนำนะครับ JojiSecretYoung นะครับผมเป็นครีมซองคู่หูดูโอนะครับใครก็สามารถซื้อได้นะครับฝากไว้ในดวงใจทุกคนด้วยครับ
ครับผมสิ้นปีแล้วแพลนปีใหม่ไปเที่ยวไหนบ้าง
ปีใหม่ปีนี้เหรอฮะก็ปกติแล้วช่วงปีใหม่ผมจะอยู่ช่วงแถวแถวเขาใหญ่ตลอด แถวเขาใหญ่ฮะ
ชอบที่นั่นหรือไง
ส่วนตัวผมชอบภูเขาอยู่แล้วแล้วเขาใหญ่จะมีภูเขาให้ผมแล้วก็อากาศเย็นผมชอบ
เป็น feel ได้พักเนาะทำงานมาทั้งปีแล้ว
ได้พักฮะใช่ใช่ถือว่า สำหรับผมเหมือนให้รางวัลตัวเองได้เจอกับธรรมชาติคือผมเป็นคนชอบธรรมชาติมาก
ตอนต่อไปทำไมว่าระหว่างทั้งปีมานี่ไม่ค่อยได้พักไม่ค่อยได้ไปเที่ยวใช่ไหม
จริงๆก็ถ้ามีเวลาผมก็ไปครับไปก็จริงๆผมพยายาม plan ว่าอยากจะไปสัก2-3 เดือนครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ
2-3 เดือนครั้งแต่ว่าเนี่ยรอบสิ้นปีนี้ก็คือรอบ
ใช่
ฉลองปีใหม่ในตัวอะไรอย่างเงี้ยพักผ่อนที่บ้าน
ใช่ถือว่าแบบยังไงก็เป็นช่วง หยุดงานด้วยตอนนั้น ช่วงเรียกว่าผมพยายามขอช่วงปีใหม่ทุกปีผมว่าผมขอไปเที่ยวไปเขาใหญ่อะไรเงี้ยครับ
เหมือนว่าขอที่กองเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่แต่โชคดีผมปีนี้ไม่มีกองเปิดต้นปีฮะก็เลยสบายตัวไปได้
อ๋อ มีแผนพาใครไปพิเศษอะไรยังไงไหม
จริงๆก็ไปเที่ยวอยู่แล้วไปเที่ยวไม่ว่าจะกับครอบครัวกับแฟนอะไรผมก็ไปตลอดอยู่แล้วครับ
หมายถึงว่าเรารอบนี้เราก็จะไปด้วยกัน
ใช่ใช่ต้องดูก่อนว่าครอบครัวว่างไหมแต่ตัวผมมาว่าง
ครับผมแล้วงานตอนนี้เป็นไงบ้างครับผมรอบถ่ายอะไรตอนปีใหม่หนังปีใหม่เปิดมาถ่ายอะไร
ครับ ก็ มันจะเป็นความลับอยู่ฮะแต่ว่าใกล้ใกล้ที่จะเปิดตัวแล้วแต่ก็ผมรับซีรีส์ไปเรื่องหนึ่งฮะครับผมก็สำหรับใครที่ผมเห็นหลายคนบ่นว่าแบบอยากเห็นผมกลับมาแสดงอีก
เอา เออเออ
จริงๆผมยังรับอยู่นะ
เออ
ผมไม่ใช่ไม่รับนะผมรับอยู่ฮะก็พยายาม เลือกเรื่องที่รู้สึกว่าเหมาะกับตัวเองหรือว่าอยากท้าทาย challenge อะไรของตัวเองใหม่ๆครับ
มีอะไรพิเศษกว่าที่มันผ่านมาที่เราเห็นเล็งเห็นแล้วว่าเฮ้ยอันนี้แหละพิเศษแน่
ก็ อันนี้ผมรู้สึกว่ามันมี part ของเรื่องอาชีพคืออย่างผมเนี่ยมันจะข้ามวัยที่จะได้เป็นเด็กมหาลัยไปแล้วมันจะเป็นพวกคนวัยทำงานแล้วก็จะรู้สึกว่า อาชีพนี้เราอยากให้คนเห็นมุมมองของคนอาชีพนี้แบบไหนเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยแล้วเรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันมีเรื่องบทบาทของอาชีพเข้ามาเกี่ยวแล้วผมว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนด้วยถ้าได้ดูก็จะได้เป็นความรู้ด้วยครับ
อ๋อเป็นอาชีพใหม่ๆ
ก็เป็นอาชีพที่มีกับบ้านเรามานานแล้วฮะมีทุกประเทศแหละ
หมายถึงสมัยของเราไงใช่ไหม
ใหม่ๆของผมใหม่ของผม
reference ไปดูไว้เรียบร้อยแล้วว่าเขาต้องยังไง ศึกษากระบวนการของเขา
ใช่ใช่เดี๋ยวผมต้องมีเวิร์กช็อปอะไรก่อนด้วยเพื่อแบบให้อยู่ใน part ของอาชีพได้แบบถูกต้องจริงๆไม่ได้รู้สึกว่าเราไปอยู่ใน part อาชีพนั้นแล้วเราทำไม่เป็นอย่างเงี้ยครับ
ไม่เงงนะอะไรแบบนั้นเนอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้ว มัน
ครับ ได้ดูเมื่อไหร่นี่ เอาช่วงเปิดกล้องก่อนเลย
ยังไม่ได้ถ่าย
<laughs>
ยังไม่ได้ถ่ายั
ย งน่าจะเปิดกล้องช่วงมกรากุมภาครับเห็นว่าเป็นกุมภาครับก็เป็นต้นไปแล้วก็ on เมื่อไหร่ก็ ไม่รู้แต่ว่าอยากให้ สำหรับผมนะผมไม่ได้อยากให้มันเกินปีหน้าหรอกผมว่าหลายคนน่าจะอยากดู
เขาเป็นความลับหมดเลยยังไม่ได้บอกว่าเป็นเรื่องอะไรเล่นกับใคร
จริงๆเดี๋ยวเขาก็จะเปิดตัวแล้วนะครับ
ใกล้แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใกล้แล้วใกล้มากๆเลยอีก2 วัน
เอาจริงเหรอ
แฟนๆจะเซอร์ไพรส์แค่ไหนกับโปรเจกต์นี้ของลีอะ
อะไรนะฮะ
แฟนๆจะเซอร์ไพรส์แค่ไหน
ก็ ผมว่าถ้าสำหรับแฟนคลับผมเขาชอบบอกว่าอยากเห็นผมเล่นซีรีส์อีกก็เนี่ยได้เห็นแล้วฮะได้เห็นแล้ว จริงๆแล้วผมเป็นพักการเล่นซีรีส์มาปีหนึ่งเต็มๆเลยนะแต่ว่าในช่วงปีที่ผ่านมามันมีไทม์ไลน์ของซีรีส์เรื่องนึงที่ on ไปก่อนแล้วก็เลยเหมือนไม่ได้หายไปนานขนาดนั้นแต่ว่าตัวผมอะเหมือนเริ่มใหม่กับกองถ่ายเหมือนกันนะเหมือนเราก็ต้องจูนอะไรใหม่นิดนึง
ก็คือแฟนๆเขาไม่ได้แฟนๆเขาเห็นเราอยู่แต่เราน่ะหายไปจากการถ่าย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ครับ
ช่วงพักเป็นไงบ้าง
ช่วงพักเหรอ
ช่วงพักแบ่งจากซีรีส์อะไรเงี้ย
คือมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวกับการที่ผมออกมาอิสระด้วย ผมก็รู้สึกว่า เราได้ตัดสินใจทุกอย่างในชีวิตของเราเอง เราได้ ปรึกษาอะไรกับตัวเองเยอะเราได้เลือกว่าเราอยากทำอะไรหรือว่าอะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้มั่นใจที่จะทำจริงๆเราก็ ไม่อยากจะทำเพราะเรากลัวว่าถ้าสมมติว่าเป็นงานสำหรับผมงานศิลปะอะไรบางอย่างอ่ะ มันต้องดีเนาะคนดูเขาอยากเห็นอะไรที่มันดีอ่ะผมอยากให้มันดีจริงๆที่คนดูจะได้เห็น
แสดงว่ากลับมาครั้งนี้คือมันจะฟิตมากๆในการแสดงอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ
คือผมรู้สึกว่า เหมือนผมกลับไปเป็น8 ปีที่แล้วที่ได้เริ่มถ่ายใหม่อ่ะมันจะมีความรู้สึกคือตลอดมาผมก็จะถ่ายปีละประมาณ 3-4 เรื่องตลอดไง แต่ปีนี้มันไม่ได้ถ่าย มันเหมือนว่าเหมือนเราลาออกไปแล้วเรากลับเข้ามาใหม่ เราก็เริ่มต้นใหม่นะก็จะสดชื่นเหมือนตอนนั้น ตลอดมาไม่ใช่ไม่สดชื่นนะก็สดชื่น <laughs> ก็สดชื่นนะ
เออแล้วก็สดชื่นคนละแบบ
ใช่ใช่มันเหมือนได้พักแค่นั้นเองก็ได้เลือกบทที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเล่นจริงๆนะ
แต่ที่พอเป็นอิสระแล้วงานที่ตัวเองจะรับจะต้องเป็นยังไงบ้าง
ก็
เห็นของเรา
คืออย่างของผมก็จริงๆก็รับหมดแหละแต่ก็เลือกก่อนว่าอันไหนที่ผมรู้สึกว่า สมมุติว่าผมรู้สึกว่าผมเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจกับการ ร้องลิเกสมมตินะ
เออ
ผมก็จะแบบปรึกษาก่อนว่าเอ้ยพี่คือผมรู้สึกว่าผมร้องเพลงไม่ได้ร้องลิเกไม่ได้จริงอะไรเงี้ยมันจะมีอะไรที่ผมทำให้มันดีขึ้นได้ไหมถ้าผมรู้สึกว่ามันไกลเกินกว่าที่ผมจะไปแตะถึงจริงๆอ่ะ ผมเชื่อว่าในวงการอ่ะมันมีน้องๆพี่ๆอีกหลายร้อยคนที่เขาเหมาะกับตรงนั้นมากกว่าผม เราก็ไม่ได้จะไปเบียดโอกาสใครหรือว่าเราจะกักโอกาสทั้งหมดมาเป็นของเราเราต้องแบ่งให้คนอื่นด้วย
มันยังอยู่ใน comfort zone ของเราอยู่มันยังไม่กล้าก้าวขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ หมายความว่าอะไรฮะ
หมายถึงว่าเรายังไม่กล้าที่จะแบบก้าวออกจาก comfort zone แบบไปแตะอะไรขนาดนั้น
ถ้ามันไกลมากๆอ่ะผมขอเวลาเรียนก่อน
อ่า อ่า
คือถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าอยากเปิดกล้องเดินหน้าอย่างเงี้ย แต่ผมน่าจะต้องใช้วิธีการไปเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่หลายเดือนอ่ะ มันก็จะกินเวลาทุกคนผมก็เกรงใจตรงนี้เอาน้องๆหรือพี่ๆที่เขาเหมาะณตอนนั้นไปทำแทนดีกว่า
เสีย
ให้ฝากหน่อยเลยเนาะติดตามผลงานของเราปีหน้า
ได้ฮะ ก็ ฝากนะครับฝากติดตามผลงานของผมด้วยนะครับปีหน้าก็มีอัปเดตแหละก็จะมีซีรีส์นะฮะก็จริงๆผมแอบซุ่มทำเพลงพยายามบอกหลายที่แล้ว
เออ
แอบซุ่มทำเพลงอยากจะลองเปลี่ยนตัวเองเป็น part คือปกติผมเป็นนักดนตรีอยู่แล้วเล่นดนตรีอยู่แล้วแต่ว่า ไม่เคยก้าวเข้ามาการในการทำเพลงและร้องเพลงอย่างจริงจังอันนี้ก็พยายามที่จะ ฝึกร้องแล้วก็แต่งอันนี้ผมก็จะแต่งเองหมดเลยแล้วก็ให้เพื่อนช่วยแต่งเนื้อให้อะไรเพราะผมไม่ถนัดจริงๆแล้วก็อยากจะให้เพื่อนมาคุมร้องด้วยหรือว่าจริงๆใครสนใจมาคุมก็ได้หรือว่าใครสนใจอยากทำเพลงให้ก็ได้ก็เป็นบทบาทใหม่ของผมแต่ว่าตลอดมารู้สึกว่าพูดแต่ไม่ได้อยากพูดออกไปเยอะเพราะกลัวว่าถ้าสมมติว่าเราทำเสร็จแล้วอ่ะ มันไม่ดีอ่ะคือหรือว่ามันอยู่ใน ที่ผมยังรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ ก้าวข้าม ที่ผมอยากจะให้ทุกคนฟังแล้วรู้สึกว่าเพราะและอินไปกับมันเงี้ยผมก็อาจจะไม่ปล่อย
อยากให้มันชัวร์กับตัวเองก่อนแล้วค่อยปล่อยออกมา
ใช่ ใช่ ผมกลัวว่าผมพูดไปเยอะแล้วผมจะหมาไง ทีนี้ผมแย่เลย
เออ
ครับ
ตอนนี้เริ่มไปแล้ว
แต่ก็เริ่มไปแล้วก็แง้มๆไปนิดนึงแต่ก็ รอวันที่ผมปล่อยถ้าผมไม่ปล่อยก็ถือว่าผมไม่ได้พูดอะไร
เอาละ
เออเข้าท่าเออ
เริ่มไปเนาะเริ่มไป
ใช่ลืมๆไปครับ
แต่มีปล่อยแน่นอนนะ
ก็ถ้าไม่ได้ปล่อยก็ถือว่าผมไม่ได้พูด
โอเค
<laughs> ครับ
โอเคจ้า
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ